ผมจะมาอธิบายพลังทวี พลังทวีมันเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณอ่านคำคมของ คิโยซากิแล้วคุณจะแบบช็อกอ่ะ คุณฟังเรื่องนี้ดีๆ มนุษย์ที่ใช้เครื่องทุ่นแรง ก็มีอำนาจเหนือมนุษย์ที่ไม่ใช้ ฉันนั้น คุณเข้าใจปะมนุษย์ได้เปรียบสัตว์ใช่ไหมมนุษย์เขาเอาสัตว์มาใช้อ่ะเขาเอาให้สัตว์แม่งทำงานหนักไป ให้วัวแม่งลากโน่นไป ให้ลากเกวียนไป ให้ทำงานหนักๆไป แต่ มนุษย์ก็ได้เปรียบใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ที่คุณใช้พลังทวี นี่เป็นเหตุผลที่บางคนกลายเป็นเจ้านาย บางคนกลายอยู่บน top เพราะเขาใช้พลังทวี ใครที่ไม่ได้ใช้พลังทวีก็ออกแรงไป แต่ว่าคุณเข้าใจเปล่าว่า หลักสูตรการศึกษาทั้งหมดสอนให้คุณเป็นคนไม่ใช้พลังทวี และเมื่อไหร่ ที่คุณใช้พลังทวี คุณจะถูกกล่าวหาทันทีว่าเป็นคนขี้เกียจ หรือเอาเปรียบ แล้วมนุษย์เนี่ยพูดจริงๆก็คือเอาเปรียบเหมือนสัตว์มันเหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ไม่มีใครว่า เพราะมนุษย์รู้จักใช้พลังทวี หรือเครื่องทุ่นแรง เพราะฉะนั้นใครใช้พลังทวีและเครื่องทุ่นแรงเป็น ก็จะได้เปรียบ แล้วได้เปรียบคนอื่นหมดเลย แล้วก็จะรวยกว่า คุณสังเกตนะมาร์คซักเกอร์เบิร์ก มันรู้จักใช้พลังทวี ถ้ามันไม่ใช้อินเทอร์เน็ต ตอนนี้เขาเป็นลูกจ้างบิลเกต ตอนนี้เป็นลูกจ้าง Apple ได้เป็นลูกจ้าง Apple ก็ดีแล้วมาร์คซักเกอร์เบิร์กตอนนี้เขาไม่มีทางได้เถียงกับทิมคุกหรอก ไม่มีทาง ตอนนี้เป็นลูกน้องทิมคุกโดนด่า ถ้าเขาใช้พลังทวีไม่เป็น แต่เขาใช้พลังทวีเป็น เขาขึ้นไปบน top เทียบชั้น อายุแม่ง30 ต้นๆ เทียบชั้นทิมคุก60 กว่า แทนที่จะเป็นลูกน้องเขาคุณ get ข้อนี้ป่ะ ถ้าคุณใช้พลังทวีและเครื่องทุ่นแรง คุณจะกลายเป็นหัวหน้า คุณจะกลายเป็นผู้นำ ยิ่งคุณใช้พลังทวีมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้เงินมากเท่านั้น คุณจะยิ่งรวยมากเท่านั้น นี่คือสิ่งที่มันโดนใจผมมากตอนที่ผมแบบ ตอนนั้นเป็น conductor โอ้โหแบบไม่มีพลังทวีเลยในฐานะคุมลูกน้องเนี่ยมีพลังทวีอยู่แล้วเพราะผมใช้พลังน้อย แต่ลูกน้องแม่ง100คนอ่ะออกแรงกันเยอะ ผมได้เสียงเยอะ ผมไม่ต้องทำเสียงอะไรเลย ผมสั่งการอย่างเดียว แต่ว่าในเรื่องของ การเงิน ในเรื่องของการเงินไม่มีพลังทวีเลย เพราะว่าเป็นคนถูกจ้าง เพราะฉะนั้นผมถึง เรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็สักวันหนึ่งกูจะเป็นคนที่อยู่บน top คนที่อยู่บนสุดของโซ่นะครับของ chain ของห่วงโซ่ ผมจะอยู่บนสุดผมตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้น แล้วผมบอกได้เลยนะ ฟังดีๆ ถ้าคุณไม่มี passive income เนี่ยคุณจะเหนื่อยตลอดชีวิตจำไว้ ถ้าคุณไม่มี passive income คุณจะเหนื่อยตลอดชีวิต คุณ quote เก็บคำนี้ไว้ได้เลย จดไว้ได้เลย ข้อนี้วอร์เรน บัฟเฟตเป็นคนพูด